นี่ต่อเมื่อคืนนี้นะครับนะ จะเลือกเอาตัวอ่อนมัน ใส่อะไร ใส่อะไร เดี๋ยวมาดูกัน ใส่ทอดไข่ครับ โอ้ย ไข่เจียว ใส่ไข่ต่อนะครับนะ เนี่ย เดี๋ยวชิมก่อน ใส่น้ำปลานิดนึง ไม่ต้องเค็มมากนะครับ เนี่ยไข่ต่อนะครับ โอ้โห ใส่กระเทียมลงไป ค่อยๆเทนะครับ ค่อยๆเทลงไป เทลงไป เทลงไป อ้าว อ้าว ว้าว เมนูเด็ดวันนี้นะครับ อาหารเที่ยง นี่ โอ้ย หอม ทอดไข่นี่กินกับหยังดีแม่ครัว กินกับหยัง
กินกับข้าว
กินกับข้าว โอ้ กินกับข้าว ต้องค่อยๆ ใจเย็นๆ นะครับ เริ่มแล้วนะครับ โอ้ โอ้ แม่ครัวเรามีฝีมือมากครับ ปีนปุ๊บ เอ้ย อย่างนี้เสอะ ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังจะไปทำส้มตำครับนะ ไฟนี่ใส่เร่งหลายบ่ ให้มันหอมๆ เลยเด้อ เหลืองๆ อ้าย หอม สักระยะนะครับ นี่ เริ่มพลิกแล้วนะครับ เริ่มพองแล้วนะครับ โอ้โห มั่นใจบ่ว่าบ่เค็มนี่ อย่าให้เหมือนวันนั้นนะ
อ้าว เธอเป็นคนปรุงเนาะ
โอ้ย ข้อยปรุงก็บ่เค็มอยู่แล้ว เจ้าปรุงให้ข้อยมื้อนั้นน่ะ โอ้ย ขั่วจิหล่อนั้น
แซ่บ
กินเฮ็ดกับข้าวมื้อใหม่มาบ่ต้องใส่ <laughs> น้ำปลาเลย
เออ
ปิด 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 เออ ไปรถ ดันไว้แบบนี้นะครับ ให้น้ำไหลออกสักเล็กน้อย สำหรับมื้อนี้ก็มีข้าวเหนียว แล้วก็ตำตะไคร้นะครับ ใบผักอีเลิศ ปลาส้มนะครับ ปลาส้ม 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 ทอดไข่ใส่ไข่ต่อนะครับ เนื้อแดดเดียวโพนยางคำนะครับ น้ำพริกนะครับ ตอนกินก็จะไม่ถ่ายให้ท่านได้ดูนะครับ เพราะว่าเราจะเป็น เดี๋ยวเป็นการยั่วยุนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ